สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับ ไปครับวันนี้จะกินอาหารฝรั่งครับร้านเลิศรสครับผม มีทุนมา353 บาทไปครับ ตามไปเลยครับ100 บาทไปก่อนครับผม มาแล้ว200 150อีก10มาแล้วครับผม10มาอีกแล้วครับผม โอ้ไหลมาเรื่อยๆครับผมอีก100มาแล้ว250อีก50 บาท อีก100โอ้โหตกคูณมาเป็นแถวเลยครับผม12คูณปังให้ครับผมก้อนโตมาเลยครับ10,000 กับ 560 บาทครับผม ไปครับ500ไปเลยครับผม50 บาทลงมา750 800อีก50โอ้ย1,700โอ้โห อีก500โอ้โหคูณด้วย7เปรี้ยงให้โอ้โห21,000ครับผมโอเคเลยครับผมไปครับมี30,000กว่าอะไรครับจัดยัดไปเลยครับ 2,000 บาทเต็มเพดานไปเลยครับผม โอ้โหเข้ามาแล้วครับผม free game เข้าไม่ทันอะไรเลยครับผม 2,000 free game เข้าตาแรกเลยครับผมโอ้โหสุดยอดครับผม ไปครับ เราจะได้เท่าไหร่เป็นลุ้นนะครับผม มือมารวมสะสมไว้ 5,000 มา 5,400 แล้วคูณด้วย4ปึ้งให้ โอ้โห 21,000ครับผม 8,000 มา โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์มา 5,000 คูณ6ไปยังให้โอ้โห 78,000ครับผมโอ้โหสุดยอดครับผม เห็นไหมเบสสูงๆมันเห็นเนื้อเห็นน้ำอย่างนี้แล้วครับผม โอ้ย2,200 200 2,000โอ้โห มาสลัดปัดก็มา200ครับผม คูณด้วย8ปังเลย36,000ครับผม อีก200มา ชึก คูณที่10เปรี้ยงให้2,000ครับผม โอ้โห อีกตาเดียวให้ไหมได้ไม่ได้ได้ไม่ได้อุ้ยเลยเอาได้ครับผมโหได้เพิ่มอีก10หมุนโอ้โหตา 2,000 ได้ free game ซ้อน free game ครับผม โอ้โหมาเลยครับแฮมเบอร์เกอร์มา สลัดก็มาครับ 3,000 มังเอาให้โอ้โห 98,000สุดยอดจริงๆครับผมโอ้โห ไหลดีมากแล้วค่ายนี้ไหลมันๆไปเลยครับโอ้โหมาครับผม ได้เพิ่มอีก5หมุนโอ้โหอะไรนี่ โอ้โหสุดจริงครับผม ฟรีเกมซ้อนฟรีเกม3รอบครับผมโอ้โห มา1,600 1,400โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์ไม่ลง โอ้โหวิ่งผ่าน200มา คูณด้วย60 20ปังก็ให้4,000มา200ลงมาก่อนมารออยู่22ปึ้งก็ให้4,400โอ้2,000มารอ แฮมเบอร์เกอร์มา5,000ได้ไหม โอ้26คูณปังก็ให้180,000 2,000 บาทโอ้โหสุดยอดครับผม โอ้เหลืออีก5หมุน มาไหลมาครับผม5,600ยอดเราได้480,000แล้วครับผมตอนนี้ มาอีก2,000มารอ น้ำเขียวมารออีก2,000เอาอีก4,000มา คูณด้วย32โอ้โหมาขึ้นมาได้32ได้อีก256,000 บาท โอ้ยจะได้ล้านไหมนี่700,000กว่าแล้วมาคอยไว้6,800ครับผมหมุนสุดท้ายให้ไหม โอ้ไม่ให้ครับผมรางวัลรวม712,000 บาท โอเคเลยครับยอดเราได้742,813 บาท ตอนนี้เราอยู่ในค่าย D11 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับมาตำมาปังกันได้เลยครับผมโอ้ยพูดไม่ถูกครับผมดีใจครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ